นี่ครับใครที่กำลังมองหาโคมไฟไว้ประดับตกแต่งนะครับ ยิ่งใครที่ทำบ้านใหม่ทำรั้วใหม่ทำหน้าบ้าน ยังไม่มีไฟติดนะครับโคมไฟตัวนี้เหมาะมากเลยครับ ตัวนี้คือสวยมากครับ ติดตั้งก็ง่ายนะครับเขาก็จะมาเป็นชิ้นแบบนี้ตัวนี้สามารถใส่กับหลอดไฟบ้านได้ด้วยนะครับ มีสายไฟต่ออยู่ด้านหลังนี้นะครับ วิธีประกอบประกอบขึ้นเสาอะไรก่อนนะครับ ค่อยใส่โคมไฟแบบนี้ครับ ส่วนเจ้าตัวโคมไฟเขาก็จะมาแบบนี้ครับ เปิดปิดสวิตช์เพียงแค่ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ เปิดปิดง่ายๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ก็คือเข้าชาร์จแบตนะครับ ตัวนี้ครับ วิธีประกอบด้านบนก็แค่นี้ครับเข้าล็อกแล้วครับ
มีกี่แสง
มีสามแสงครับนี่ครับมีสีเหลืองนะครับ
อ่ะปรับ
เปิดก่อนแล้วก็สีเหลือง สี warm แล้วก็สีขาวเนี่ยด้านหลังติดมาสองปีจะสามปีแล้วครับเนี่ยครับเป็นสีขาวที่เขียวๆหน่อยคือเขาติดกับต้นไม้นะครับจะออกสีเขียวๆหน่อยครับปรับด้วยรีโมทเพียงตัวเดียวเหมือนกันครับนี่ครับง่ายๆเลยครับ
ตัวนี้ติดเป็นปีกว่าแล้ว
จะสองปีแล้วครับตัวนี้ครับที่ทำใช่
เอาเหรอ โอ้โห นานมาก
นี่ครับปรับได้ทั้งสองเลยนะครับ
อ๋อมีตรงนี้อีกตัวหนึ่ง
เนี่ยสวยมากครับนั่นครับ ใครสนใจอยากจะได้นะครับพิกัดที่ตะกร้าเหลืองมุมล่างซ้ายต้องบอกว่าถูกใจมากครับทนกันฝนได้ดี
แล้วก็สว่างทั้งคืนด้วยนะ
ใช่ตัวนี้สว่างทั้งคืนครับ
ใช่ฝนตกก็ไม่เป็นไร กันฝนกันน้ำเข้าได้ดีมาก
นี่เลยครับ ชอบโทนไหนเลือกเอาได้เลยนะครับ สนใจตะกร้าเหลืองมุมล่างซ้ายครับ สวยจริงครับทุกคนปรับให้ดูอีกรอบครับ ถูกใจมากครับ